ถ้าไม่มีคำว่า magic เนี่ยมันทำไม่ได้นะครับ ไม่เชื่อเดี๋ยวผมจะทำให้ดูเหมือนเดิมครับอย่างแรก เราแจกไพ่ออกมาเป็น3กองกองละ3ใบเหมือนเดิมนะครับ แบบนี้ ทีนี้ครับ เราสุ่มเลือกไพ่มา1กองผมเลือกเป็นกองนี้แล้วกันนะครับทุกคนช่วยกันจำนะครับเป็นเบอร์2โพธิ์ดำนะครับ2โพธิ์ดำ ทีนี้ครับเราเลือกได้ว่าจะเอาเบอร์2กองที่มี2โพธิ์ดำเนี่ยวางไว้ตรงไหนนะครับวางไว้กองนี้ก็ได้หรือวางไว้กองนี้ก็ได้นะครับผมเลือกเป็นกองนี้แล้วกันนะครับกองนี้ นี่นะ ปึ๊บ แล้วก็เอากองที่มี2วางทับ1แบบนี้ ทีนี้ครับ2โพธิ์ดำภาษาอังกฤษก็คือ two of spades เราจะสะกดคำว่า two ก่อน T W O of เป็น O F แล้วก็ spade ครับ S P A D E S ลองไม่มีคำว่า magic นะดูนะ เห็นไหมมันก็จะไม่ใช่ ทีนี้ลองมีคำว่า magic ดู M A G I แล้วก็ C magic ก็จะไม่ได้ละ เพราะมันไม่ต่อเนื่องกัน แต่ที่จริงผมจะบอกทุกคนว่ามันไม่ได้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับเพราะว่า ใน9ใบนี้ครับ มันไม่มี2โพธิ์ดำ